สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์กับเจ้าของสโลแกนที่ว่า ชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมาอัปเดตร้านล่าสุดนะครับ ให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะครับว่า กระบะวีโก้ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน กว่าบาท มีคันไหนบ้างเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้รถเข้ามาเติมเต็มพร้อมแล้วนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ รอเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีกต่างหากนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็มีคันไหนบ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับ ว่าคันไหนยังไม่มีใครจอง คันไหนลูกค้าจองแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ให้ได้ดูกันหมดเลยนะครับ ฝั่งทางด้านนู้นก็มีนะครับ เดี๋ยวพาเดินไป ส่วนสองคันนี้กำลังจะเดินทางไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับ อ่า เก็บงานเรียบร้อยนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ ของสองท่านนี้คงจะ ถูกใจนะครับ เราก็เก็บงานเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าอย่างสวยเป้งเลยนะครับ นี่นะครับ อ่า ราคานะครับ ก็อยู่ที่ สองแสนกว่าบาทนะครับ ทั้งสองคันนะครับ ก็ต่างกันไปนะครับ คันนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เตรียมส่งให้ลูกค้าแล้วกำลังจะเดินทางไปนะครับ ผมก็เลยอัปเดตร้านล่าสุดให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ สองคันนี้นะครับ เป็น Vigo สองจุดห้า อี ทั้งสองคันนะครับ เอ สอง อี กับ G นะครับ ก็จะไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ทั้งสองคันนะครับ หนึ่งคันนี้ลูกค้าไม่ได้มาดูรถ คันนู้นลูกค้ามาลองขับแล้วนะครับ ก็โอเคทั้งสองท่านนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ นะครับ มาเริ่มต้นนะครับ มาอัปเดตร้านก่อนเลยนะครับ ราคากระบะวีโก้นะครับ ที่ เรานะครับ เริ่มต้นกันอยู่ที่ สองแสนกว่าบาทนะครับ แล้วก็ค่างวดอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่กรุงเทพมหานครก็จัดไฟแนนซ์แล้วนะครับ เซ็นไฟแนนซ์ไว้แล้วนะครับ คันนี้ นะครับ นี่นะครับ เป็น Toyota Vigo คันนี้ก็อนุมัติ อ่า ไอรออนุมัตินะครับ ก็เซ็นไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะครับ แล้วก็มาคันที่สองนะครับ คันต่อไปก็ขอบคุณ เอ่อ เอฟ ซี ที่อยู่สารคามนะครับ วันพฤหัสจะเข้ามารับรถนะครับ คันนี้ก็อนุมัติผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับ โอนให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วคันต่อไปเป็น Vigo Smart Cab ในราคา อ่า สองเก้าเก้า นะครับ ลูกค้าจบเงินสดก็จะไปส่งให้ลูกค้าในวันอังคารนะครับ ก็ อ่า คันนี้นะครับ ก็เป็น Vigo Smart Cab นะครับ แคปเปิดได้ในราคา สองเก้าเก้า นะครับ ลูกค้าก็อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ไม่ได้มาดูรถอีกเหมือนกันนะครับ เราก็จะไปส่งให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ ก็เหมือนกัน ส่วนคันแดงๆนี้ไม่ต้องถามครับ รถ <laughs> รถทางนิพนธ์ออโต้คาร์เองนะครับ ก็เนี่ยนะครับ มาคันนี้นะครับ ขอบคุณคุณพี่ที่อยู่ปราจีนบุรีนะครับ ตอนนี้เข้าทำการเตรียมขัดสีแล้วก็ไปติดฟิล์มนะครับ เพื่อเตรียมรถอนุมัติผ่านแล้วเหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็คันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อนุมัติผ่านแล้ว Vigo Smart Cab นะครับ Prerunner นะครับ คันนี้ ส มแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ก็ลูกค้าจัดไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ต่อมาเหมือนกัน คันนี้ก็เป็น Vigo Smart Cab ในราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน เหมือนกันนะครับ ลูกค้าก็โอนมัดจำเรียบร้อยนะก็ให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ที่บ้านแล้วเรียบร้อยนะครับ กระเถิบไปออกไปนะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ก็ ก็จะเป็นนะครับคันข้างหน้านะครับ เป็น Vigo สามจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้แม็กสีทอง ราคา สองแสน กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวค่อยรีวิวให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ต่อไปก็เป็น Vigo Champ นะครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน แล้วก็ Vigo นะครับ สี่คูณสี่ สามแสนห้าหมื่น อันนี้ Vigo Champ นะครับ ก็อยู่ที่อ่า เดี๋ยวนะครับ ผมให้ดู Vigo Champ นะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ Vigo Champ คันนี้นะครับ แล้วก็คันนี้ก็ Vigo นะครับ เป็น Smart Cab สี่คูณสี่นะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท โฟร์วินนะครับ สี่คูณสี่คันนี้ก็ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ทุกคันดาวเริ่มต้นที่ฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอน ดาว สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เหลือ สาม คันหน้านี้นะครับ ยังไม่มีใครจองนะครับ สาม คันหน้านี้ยังไม่มีใครจองนะครับ ที่อยู่ข้างหลังคือเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ จองหมดแล้วนะครับ ก็ก็คือลูกค้าจองแล้วนะครับ พวกนี้คือเราให้ดูว่าลูกค้าจองจริงนะครับ มัดจำจริง เราก็ไม่ได้ขายลูกค้าแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะพามาดูนะครับ อ่า นี่คือรถที่เราหลังจากที่เราอ่าก็คือสภาพมีฝุ่นอย่างนั้นใช่ไหมครับ เราก็เตรียมส่งให้ลูกค้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือทั้งสองคันนี้เลยก็คือให้เรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมส่งให้ลูกค้าเลยนะครับ อ่ามานะครับ คราวนี้ก็ มาดูนะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างคราวนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ ก็ราคายังไม่ได้ตั้ง บางคันก็ตั้งไว้แล้ว บางคันก็ยังไม่ได้ตั้งนะครับ คันนี้เพิ่งมาถึงนะครับ เป็น Vigo p r e n e r สามจุดศูนย์ นะครับ อันนี้ก็เดิมทุกชิ้นเหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับ ราคา สองแสน กว่าบาทเหมือนกันนะครับ สองแสน กว่าบาทเหมือนกันเลยนะครับ คันนี้ นะครับ Vigo นะครับ สวยๆเลยนะ คันนี้ สามจุดศูนย์ นะครับ แม็กเดิมโรงงานนะครับ อันนี้สวยๆเลยนะครับ คันนี้ การันตีได้สวยเดิมแท้นะครับ ในราคา สองแสน กว่าบาทนะครับ คันนี้ สองแสน กว่านะครับ ค่างวดอยู่ที่ ห้าพัน หกพัน เหมือนกันนะครับ ห้าพัน กว่าบาท หกพัน เหมือนกัน นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ มีฝุ่นเยอะ รถวิ่งได้แสนสามผมบอกได้เลยว่าคันนี้สวยจริง อ่า Vigo Smart Cab นะครับ คันนี้ cab เปิดได้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างอะไรเพิ่งมาถึงนะครับ มาในราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้สวยจริงบอกเลยเดิมทุกชิ้นน็อตไม่ขยับสีไม่เคยทำนะครับ อันนี้ที่เห็นภาพตัดกันนี่ก็คือฝุ่นนะครับ เพราะเลยยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ยดูนะครับเนี่ย บอกได้เลยว่าสีเนื้อเดียวกันหมดเลยนะครับ คือรถไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ส่วนมากรถคันนี้จะจอดมากกว่า ไม่แสนสามครับคันนี้ล้อแม็กสวยๆเลยนะครับ ในราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท Vigo Smart Cab เดิมๆทุกชิ้นการันตีได้นะครับ เดิมทุกชิ้นนะครับคันนี้ ตัวนี้สวยจริงนะครับ แล้วก็มาคันนี้นะครับเป็น Vigo นะครับอ่า สองจุดห้า นะครับเหมือนกันนะครับ ตัวต่ำนะครับคันนี้ยังยังไม่ได้ละยังไม่ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะล้างอัดฉีดก่อนนะครับแล้วขัดสีอะไรต่างๆ เดี๋ยวรีวิวให้ชม ราคา สองแสน กว่าบาท ค่างวด ห้าพัน กว่าบาทเหมือนกันนะครับ ค่างวด ห้าพัน กว่านะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจคันไหน ก็โทรสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นวีโก้นะครับค่างวด ห้าพัน กว่าบาทเหมือนกันนะครับ เป็นตัว J นะครับ คันนี้สวยเลยนะนะครับ อันนี้เป็นตัว J นะครับ คันนี้ก็ห้าอ่าค่างวดราคาอยู่ที่ สองแสน กว่าบาทเหมือนกันนะครับ ค่างวด ห้าพัน กว่าบาทนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ นิพนธ์ออโต้คาร์ นะครับ แล้วก็คันนี้ก็ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อันนี้ค่างวด ห้าพัน สีเดิมทุกชิ้นเหมือนกันนะครับ เดิม นะครับ เดิมแท้คันนี้ก็เหมือนกันครับสวยจริงนะครับ การันตีได้นะครับ คันนี้สีน้ำตาลนะครับ อันนี้สวยนะครับ อันนี้เดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆครับมาแต่เชียงราย เนี่ยยังไม่ได้ล้างรอคิวนะครับ รอคิวเพื่อทำความสะอาด ห้า คันนี้ นะครับ ใครโอนก่อนจองก่อนได้ก่อนนะครับ ผมบอกได้เลยว่าใครโอนก็จองก่อนคุยรายละเอียด แล้วก็มัดจำก่อนได้ก่อนจัดไฟแนนซ์นะครับ ได้เลยนะครับ พร้อมส่งหลังปีใหม่ทุกคันนะครับ หลังปีใหม่ส่งได้ทุกคันเลยนะครับ พร้อมส่งหลังปีใหม่ทุกคันนะครับ เริ่มต้นปีนะครับ อันนี้เป็น สองจุดห้า นะครับ อันนี้ก็เป็น สองจุดห้า แต่เป็น Smart Cab คันนี้เดิมจริงสวยจริง สองเก้าห้า นะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ สองแสน อ่า กลางๆนะครับ ตัวนี้ก็ สองแสน กลางๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ดาว สามหมื่นห้าพัน ไม่ต้องค้ำค่างวด ห้าพัน กว่าบาทนะครับ สนใจก็โทรหาได้เลยนะครับ คันนั้นก็เหมือนกันนะครับ สองแสน กว่าบาทนะครับ ก็ค่างวด ห้าหกพัน เหมือนกันนะครับ เป็น Vigo Prerunner สามจุดศูนย์ นะครับ สนใจโทรหาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าทำเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นแบบไหนรถผมจะพามาดู นี่นะครับ คือรถที่สภาพเราเก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อย คือตอนนี้กำลังจะไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับ คืออาบน้ำกินข้าวเสร็จเราก็จะออกเดินทางไปแล้วนะครับ เป็นตัว E แล้วก็ตัว G นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ ถ้าทำเสร็จแล้วก็จะเป็นภายในแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ภายในสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ภายนงภายในโอเคไหมครับอ่ะ สำหรับลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจคันไหนก็โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ รถทุกคันนะครับ การันตีเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งมอบให้ลูกค้าทันทีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ รถในราคางวดอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาท ลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ หลายคันมากนะครับ สนใจคันไหนโทรเข้ามาได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว นะครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ